สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกนะคะของมือวันที่สิบสองค่ะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บุญมีเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่บุญมีมื้อนี้นะคะมีเลขคันน้ำมนต์นะคะแล้วก็เลขธูปเด้อค่ะพี่น้องเด้อปู่เราบ่ทันได้ฝันนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางแรกนี้นะคะของปู่บุญมีค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่
หาเลขฝันก็บ่ทันได้ฝันหรอก
ค่ะ
มีตั้งแต่เลขน้ำมนต์นั่นแหละเลขน้ำมนต์
ค่ะ
เลขน้ำมนต์ไปบวชนาค เลขไปบวชนาค
ค่ะ
กับเลขกันบุญกฐินเขาเจ้า
อ๋อค่ะค่ะพูดได้ค่ะ
แต่ปู่ก็บ่ได้ ปู่บ่ได้ทายมาดอก
ค่ะ
ปู่จำเอาซื่อๆ
ค่ะ
เพิ่นเลขน้ำมนต์ก็ไปเมื่อวานก็ไปสวดมนต์ สวด แลงฉันเช้าแต่ว่าสวดแลงนั้นออกลาว
ค่ะ
อืมสวดสวดยามมื้อแลงนั่นออกลาว วันศุกร์
ค่ะ
มันออกตัวใดล่ะลาวออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามแปดหนึ่งบ่
อ่าออกเจ็ดสาม หนึ่งแปดบ้างค่ะปู่
เจ็ดสามหนึ่งแปด ออกลาว
ค่ะ
บัดนี้ก็ ช่วงยามมื้อเช้าน่ะก็บ่ทันออกไสล่ะออกแต่ขันน้ำมนต์นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าปู่ก็บ่ได้ถ่ายเอาเพราะว่าเขาเจ้า เว้าญ้อหนีเบิด จกโทรศัพท์บ่ทัน ผู้ฟ้าวก็ฟ้าวคือหยัง
<laughs> เฝ้ายานทายเอาวะติอืม
ฟ้าวย้านถ่ายเอา
ค่ะ
มันมีมันมีเลขสามตัวมี เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกค่ะ
อืม ไปจับ หมุนเอา ศูนย์เก้าศูนย์หก แล้วก็หกเก้า
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นเก้าเก้าจั่งซั้นก็ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าหก หกมันก็เป็นเก้า เก้าก็เป็นหกอยู่
ค่ะ
อันเอาสามตัวโดดๆก็คือจั่งเก้าศูนย์หก หกศูนย์เก้า
ค่ะ
ทีละก็ไปเอาสามตัวโดดๆโลดมันจั่งบ่ได้เปลียงกระดาษก็บ่เปลียงเงินครับ
ค่ะ
อืมส่วนเลขกันบุญมื้อเช้านี่บุญกฐิน บุญกฐินเขาเจ้าก็ไปนั่งสวดอยู่แต่ว่าก็ได้ห้าสาม
ห้าสาม
ตัวเดียว ห้าสาม สามห้า
บุญกฐินนะคะบัว
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันมันเลขมันหมุนโพด มันหมุนโพดเราก็เลยได้สามได้สองตัว เอาสองตัว
ค่ะ
ห้าสาม
ค่ะ
ได้เท่านั้นล่ะ งานบุญกฐิน งานบุญกฐินกับงานบวช
บุญกฐินนี่เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์ติครับปู่นี่
แต่ว่า เฮ็ดน้ำมนต์บุญกฐิน บุญกองบุญเขาเจ้า
ค่ะ
แต่ว่ากฐินบ่ได้ไปสวดบ่ได้เฮ็ดนำเขาเจ้าดอก
ค่ะ ค่ะ
มันน่ะเฮ็ดบุญกฐิน แต่ว่าปู่ได้เข้าไปสวดแต่กองบุญนำเขาเจ้า
ค่ะ
ส่วนกฐินนั่นบ่ได้ไปสวด
ค่ะ
ก็เลยเอาแต่กองบุญนั่นล่ะ เป็นบุญอัฐะเป็นบุญปราสาทเผิง
โอ้ค่ะปู่
ก็เป็นบุญแจกข้าว เอิ้นโอ้หลายอย่างเลยล่ะ
ค่ะ
แต่มันบุญบุญทั้งบุญกฐินทั้งบุญแจกข้าวนั่นล่ะ
ค่ะ
ใส่ห้าสาม
ค่ะปู่
เอออันซั่นก็เอาศูนย์ใส่ห้าสามศูนย์ว่าซั่นน่ะ
ห้าสามศูนย์
มันอยากได้สามตัว อืมอยากได้สามตัวห้าสามศูนย์เอาศูนย์ใส่
ค่ะ
เพราะว่ามันมีการตีกันเกิดขึ้นได้มื้อ <laughs>
<laughs>
มันก็มันก็เลยเอาศูนย์
เอาก็มีการตีกัน
เอ้าหมอลำหมอลำเด้
เออ ค่ะ
หมอลำมันก็มีการตีกัน เพราะว่ามันศูนย์ให้กันก็ห้าสามศูนย์
<laughs> โอ้ศูนย์มาจากมันเขาศูนย์นี่ติครับบัว
เอาสดๆร้อนๆเลยบ่
<laughs>
บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
ค่ะ
มันมีการตีกันเกิดขึ้นก็เอาศูนย์ใส่
ค่ะ
เอออืม ก็มีส่ำนั้นล่ะ
ค่ะปู่
บุญกฐิน
ค่ะ
อืมบุญกฐินกับบุญบวชบุญเอ่อไปสวดงานนาคไปบวชนาคบวชนาคในในเลขงามทำไมเก้าศูนย์สามโอเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์หกหกศูนย์เก้าเอาสามตัวรถบ่ต้องลงสองตัวหรอกมันน่ารวย
ค่ะ ค่ะ <laughs>
มันเอาเอามันรวยไวๆนี่
ค่ะ
นี่ล่ะตัวเด็ดตัวดังผู้ว่าที่ไปแอบว่าที่ไปร้อยซื้ออยู่นั่น
นานนานตอนแรกว่าบ่มีเว้าไปเว้ามาเพิ่นมีเด้บัดนี้บอกเด้บัดนี้
ว่าที่ไปร้อยซื้ออยู่ อืม
ค่ะ
มันนี่ก็ห้าสามห้าสามศูนย์
ค่ะ
บุญกฐินบุญกฐินเนี่ยเอาห้าสามศูนย์
ค่ะ
ส่วนกฐินวัดปู่นั่นคือสิเป็นวันที่ห้าวันที่ห้ากิปติกิกาเด้อ
เอา
บอกบุญมาจักหน่อย
มันเลยเดือนเดือนนี้ได้อยู่ติค่ะบัว
บอก ฮะ
มันเลยเดือนนี้ได้อยู่ติค่ะ
โอ้มันก็เลยเดือนนี้ได้วันที่ห้าพฤศจิกามันก็เดือนสิบสองเพ่ง
อืมค่ะบัว
เดือนสิบเอ่อเดือนสิบสองเพ่ง
ค่ะ
มันก็วันลอยกระทงพอดีตัวเนาะ
โอ้วันลอยกระทงพอดีติค่ะบัวบุญกฐิน
ลอยกระทงพอดีแต่ว่าก็อย่าให้กระลงท่องหลงทางนะเราผูกมันจองกันไว้บ่ให้มัน
<laughs> ค่ะบัว
กันเอากระทงหลงทางนะมันจะไปคนละทิศอ่ะ
ค่ะ
อืมบุญกฐินเอ่อมันก็ใส่มันลอยกระทงพอดีเป็นเบิดเขตกฐินพอดีอะเนาะ
อืมค่ะบัว
เบิดเขตเบิดเขตกฐินนอกนั้นก็เป็น
มีหมอลำบ่ค่ะบัว
หมอลำก็เจ้าของนี่แหล้วที่ลำเองว่ามาเบิ่งรถบุญอาจารย์บุญมีที่ลำมันหลวงปู่บุญมีที่ลำแล้วว่าซั่น
<laughs> เออสิได้บอกเอฟ
อืม
ซี เอฟ ซี ก็สิพากันมาหลายเนาะสิฟังหมอลำปู่บุญมี
เออแอบ มาโลดมาฟังหมอลำปู่บุญมี <laughs> มาโลดกันบ่เชื่อที่มาลำให้เบิ่งลำสู่ฟัง
ค่ะ
นี่สิเอาเรื่องไหนมีหลาย
<laughs> ค่ะบัว
มีหลายเรื่อง
ค่ะ
อืมเอ่อมื้อมื้อบุญกฐินเด้อมื้อวันที่ห้าพฤศจิกาขึ้นสิบห้าค่ำ
เออ ค่ะสิได้บอกเอฟ
เดือนสิบสองอืมผู้ใดสิมาฟังลำหลวงปู่บุญมีก็มาโลดลำเบิดคืนสอดแจ้งก็ได้
ซี เพิ่น <laughs> ค่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นก็ผู้ใดสิมากินลาบปลาตองก็มาโลด ผู้ว่าสิไปสั่งปลาตองมาลาบ
โอ้ ลาบปลาตองบ่ติครับปู่
ลาบปลาตองลาบปลาตอง
โอ้ เอฟ ซี ไปกินลาบปลาตองบ่เฮา
อืม อันอันนั้นก็ซุมเขาเจ้าเฮ็ดน่ะก็มีแต่อั่น ลาบหมูลาบงัวลาบควายพู้นเนาะ
ค่ะ
อืมเพราะว่า เนี่ยก็บ่ อันนั้นปานใดดอกก็จะเอาลาบปลาตองมา มาลาบโลด
ค่ะ
อ่อมบักหอยซั่นตั่ว
โอ้โห
เออ สิอ่อมบักหอยใส่บักอึตั่ว เออ ตัวใดล่ะ นั่นเลขธูปได้มาแล้วสองหกสี่ร้อนๆเลยจุด
สองหกสี่ ค่ะ เลขธูปสองหกสี่สวัสดีครับปู่
เออเลขธูปสองหกสี่
ค่ะ
ส่งคืออยู่เดะล่ะเนาะ
ส่งคืออยู่ดิค่ะปู่
อืม อืมสองหกสี่นี่ ว่ายันไปอัดเอาอยู่ ยังอัด สองหกสี่
ค่ะ
หกหกสี่สี่หก สองหกหกสองสี่สองสองสี่
ค่ะ
สองหกสี่เลขธูป จุด นั่งจุดอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อธิษฐานแล้วก็จุด ได้ต้นไม้ใหญ่อย่างดี มีสองหกสี่ติเขียนไว้ก่อน
ว่า <laughs>
เก้าศูนย์หกหกศูนย์เก้าแล้วก็ ห้าสามศูนย์ศูนย์สามห้า สามห้า
ค่ะ
เพราะว่ามันมันมันตีกันใส่ก็เลยเอาศูนย์ใส่ มีซ้ำนี่ละ
ค่ะปู่
บ่ทันฝันเดี๋ยวฝัน เดี๋ยวฝันสักวัน
เดี๋ยวฝันก็สิไปอักเอาผู้เดียวดอกเตี้ย
ฝันจำได้สักวัน อืม
ค่ะ
ฝันจำเออคันมันจำได้ก็สิบอกโลดดอก บ่แพงเด้หรอก
ค่ะ ค่ะ
อืมคันฝันจำได้ ถ้ามันฝันจำบ่ได้นี่ติ มันสิเสียเงินเด้คันฝันจำบ่ได้
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้แหละเนาะ
ค่ะปู่
อืมอายุวรรณะสุขะพลัง ร่ำร่ำรวยรวยหายเจ็บหายจน สำบายดีเบิดไปเลยเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีอ่าขันน้ำมนต์มาฝากนะคะแล้วขันน้ำมนต์บุญกฐินแล้วก็เลขธูปนะคะพี่น้องคะขันน้ำมนต์นะคะอ่าหกศูนย์เก้า เก้าศูนย์หกค่ะพี่น้องคะหกศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์หกนะคะแล้วก็งานบุญกฐินค่ะศูนย์สามห้า ห้าสามศูนย์แล้วก็ห้าสามนะคะ ปู่แล้วจุดธูปได้สองหกสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อสองหกสี่ค่ะพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะปู่เราไปท่านในฝันค่ะพี่น้องคะ อ่าถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ให้เทียบปู่เราฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าปู่เราฝันเนี่ยแม่นคือกันนะคะพี่น้องคะแม่นคือกันเนาะพี่น้องเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะแนวทางอ่าแรงนี้ค่ะพี่น้องอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะขอบคุณขอบคุณปู่บุญมีพร้อมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าผู้อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่บุญมีค่ะทั้งเบิดทั้งมวลมณีของปู่มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอร์กสิได้ขอโตล่า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี